ครั้งก่อนนะครับ เจ้า Toilet Tower Defense นะฮะ อัปเดตมานะฮะ ซึ่งชื่ออัปเดตนะครับ Index นะครับ ใช่แล้วครั้งก่อนนะครับ เราได้ทำการเล่นไปเรียบร้อยนะฮะ เจ้าตัวนี้เลย Titan Chimney Man โอ้ 599 Robux ครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ gem เนี่ยคลิปก่อนเนี่ยอยู่ที่10,000กว่า gem ใช่ไหมเอาไปขายครับ <laughs> เอาของเก่าๆไปขายได้มา 30,000 gem ก็ดีขึ้น รวมถึงเจ้า Chimney ด้วย ก็เอาไปขายเรียบร้อย ถือว่าได้กำไรมานะ เราซื้อไป 4,000 ขายไป 7,000 มั้ง ก็ถือว่าคุ้มค่าใช้ได้นะฮะ แต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ topic หลักสำคัญนะฮะ ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เราจะมาดูความสามารถใหม่ <laughs> เจ้าตัวนี้เลยครับ ชื่ออะไรนะลืม เจ้าไททันฟอสซิเฟียลแมนนั่นเองพีหมุนอะไรใส่หน้าเรา <laughs> แน่นอนครับ ยังมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะ เจ้าคาเมล่าตัวเล็กครับคาเมล่าฟอสซิเฟียลและก็เจ้าตัวนี้ครับ Large Camera Fossil และตัวนี้เป็นเจ้าไททันฟอสซิเฟียลนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถใหม่ด้วยนะครับ คือระยะของฟอสซิเฟียลคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปหากันนะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวฟอสซิเฟียลเนี่ยคือเราสามารถสุ่มด้วย gem ได้ใช่ไหม3,000 gem ครับ ถ้า 30,000 gem ก็ได้100กล่องก็ได้ประมาณ 2 ตัว มันไม่คุ้มครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเรามีแผนนะครับก็คือไปตรง Trading Plaza ดีกว่านะครับ ไปซื้อเนี่ยน่าจะราคาถูกกว่าแน่นอนนะฮะ เพราะว่าคนที่ดวงดีเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยจะรู้ราคาเท่าไหร่ ก็เลยขายแบบราคาไม่ได้แพงขนาดนั้น ถ้าสุ่มเองเนี่ยมันเกลือ เพราะฉะนั้นไปเราไปซื้อดีกว่า จะได้เก็บ gem เอาไว้ทำมาหากิน เก็บเอาไว้เอาไปซื้อบ้านเดี๋ยวทำไมคนมีอยู่6คน <laughs> ถ้าเราจะซื้อกับใครเนี่ยเบคอนแกมีไหมฟอสซิเฟียลเนี่ย ขอฟอสซิเฟียลหน่อยสิ โล่งเลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างนะเซิร์ฟใหญ่นะครับ มาเรียบร้อยนะฮะเจ้าฟอสซิเฟียลราคาเท่าไหร่ 400 gem เป็น shiny แล้วก็ 140 เป็นตัวปกติ ตัวปกติของเจ้าตัวนี้ก็คือ 100 และเจ้าตัวบิ๊กเบิ้มโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้ 40,000 โอ้ยพี่ ผมเห็นล่าสุด 4,000 นะ <laughs> ทำไมพี่ขาย 40,000 เลยล่ะ มันแพงไปไม่เอาอะไปหาต่อครับเซิร์ฟที่ 2 ครับ โอ้ผีน้อยน่ารักจัง <laughs> เจ้าตัวนี้ขอโอ้โห gem พี่มี 500,000 โอเค เราไม่สามารถคุยกับเขาได้ <laughs> เรามันไม่มีตังค์ไม่สามารถคุยกับเขาได้เนี่ย 5,000 ครับ shiny นะครับ 500,000 <laughs> และ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 50% นะครับตรงนี้เห็นไหมถ้าเป็น shiny นะครับ แต่ว่าตัวนี้ 5,000 อ่ะถือว่ารับได้นะครับ ไม่แพงเลยนะฮะ เรียบร้อยฟอสซิเฟียลนะครับ เมื่อกี้ 50,000 <laughs> เกือบไปแล้วเกือบซื้อไปแล้ว แล้วก็เจ้า shiny เนี่ย500,000ก็ถือว่าปกติเนาะเพราะว่า shiny หายาก ไป เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ เจ้าฟอส ทุยฟอสซิเฟียว่าแล้วต้องพูดผิดในสักรอบหนึ่ง <laughs> ลิ้นพันเหลือเกิน เดี๋ยวซื้อเหล่าเด็กๆไปด้วยดีกว่า นี่ตัวเล็กตัวน้อยของเจ้าฟอสซิเฟียนะครับ มาครับเจ้าฟอสซิเฟียเดี๋ยวทำไมมีแค่ 2 ตัวแป๊บหนึ่งนะ เรายังไม่ได้ 2 ตัวนี้ครับ <laughs> เมื่อกี้ซื้อแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเขากำลัง trade อยู่จริงด้วยครับ เราซื้อสัก3อ่ะเอามาสุ่มเล่นๆสัก3อันดูเผื่อบางทีแบบ ได้เจ้าไททันมานะครับ มาเปิดหน่อย มาดูกล่อง โอ้โหกล่อง <laughs> ทำไมมันดูเหมือนท่อนไม้ โอ้โห speaker หมดเลย มีคาเมล่าตัวหนึ่งขอบคุณมาก แต่เรายังไม่ได้อีกตัวหนึ่งนี่ เจ้าลาคาเมล่า เอ้ย unit index เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ นี่ไง อัปเดตโอ้ <laughs> มันมีตัวละครด้วยครับ ว่าเราต้องการตัวอะไรใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูสวยมากครับ อ่ะ เราต้องการเจ้าฟอสซิเฟียลเดี๋ยวนะนี่คือตัวที่เราไม่มีหรอ <laughs> เรามีหมดแล้วนี่ อ๋อ เหมือนแบบถ้าสมมุติแบบว่าเคยมีแต่เอาไปขายแล้วเนี่ย ก็เขาจะสรุปให้ว่าไม่มีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา วันนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้าฟอสซิเฟียลดีกว่านะครับ หมดเวลาแล้วนะฮะ ในการที่จะตามล่าเราได้ครบเรียบร้อย นี่ครับ เป็นพี่เล็กยันพี่ใหญ่นะครับไททันฟอสซิเฟียลนะฮะ ซึ่ง stat คร่าวๆนะครับ มีระยะของฟอสซิเฟียล50 คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันคืออะไรเนี่ย damage นะครับ 1,500 นะฮะ ไป 33,750 นะครับ ระยะ 50 เนี่ยไป 62 ทำไมต้องมีเลข 2 <laughs> ไม่เข้าใจ cooldown 0.25 วิ แล้วก็ DPS นะครับ อยู่ที่ 6,000 นะฮะ ไป 135,000 นะครับ อ่ะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนตัวเล็กตัวน้อยก็ตามลำดับไปเนาะ80,000 40,000 20,000 ก็น่าจะไม่เก่งมาก ไปลุยเลยดีกว่า เจ้าตัวฟาร์มเงิน ขอใช้เป็นเจ้า Scientist Drillman แล้วกัน ใส่ได้แค่ตัวเดียวนะรอบนี้ เพราะว่าพี่แกครอบครัวใหญ่มาก อ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศให้มันดูสดชื่นหน่อย ปกติเล่นเจ้า Toilet City ตรงนี้นะ ไปทะเลทรายบ้างดีกว่า ไปเจ้าแมวพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ ไปเลยครับ <laughs> วันนี้เสียงดีขึ้นแล้วเนี่ย ไปครับทุกคนลุยเลยครับ
ร้านวีวากรเนี่ยมีครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Skibidi หรือ Anime Defender นะฮะแถมยังมี Blox Fruits อีกนะฮะแถมยังมีตัวใหม่ๆเข้ามาที่แบบรวดเร็วแล้วแถมราคายังโคตรถูก <laughs> เนี่ยผมได้ตัวนี้เลยเนี่ยโอ้โหราคามันแค่นี้เหรอว้าราคาแบบนี้เอาไปขายใครวะเนี่ยใครจะได้กำไรอะพี่ชายโอ้ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะฮะกดเข้าไปในลิงก์ข้างล่างของผมนะฮะในร้านพิวกรและก็สมัคร ID ตรงนี้ได้เลยนะฮะกรอกข้อมูลง่ายๆ แล้วก็เข้าไป login ในร้านพิวกรและหาตัวละครซื้อได้เลยและผมรับประกันความปลอดภัยถึง1ล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะฮะ
โอเคครับ มาเรียบร้อยฮะ Nightmare ละกันนะครับ ช่วงแรกก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราฟาร์มเงินเจ้า Scientist Drillman ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เราสามารถวางได้ต้นเกมเนี่ย คือเจ้าตัวเล็กตัวนี้ใช่ไหม มีพลังฟอสซิเฟียลหมดเลยครับท่านผู้ชมดู โอ้ มันคืออะไรเนี่ย <laughs> มันคือ LEO วงม่วง What อะไรเนี่ยมีตั้งแต่เจ้าตัวเล็กยานตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่โอ้โห <laughs> พลังฟอสซิเฟียลแบบเบิ่มมากมาดิสิเป็นไงบ้างครับฟอสซิเฟียล เอ๊ะ ระยะ21เริ่มต้นตีก็ปกตินี่ วงสีม่วงคืออะไรอ่ะ เป็นวง buff เพื่อนเหรอหรือว่าอะไรอ่ะลองวาง2ตัวครับ buff เพื่อนหรือเปล่า ถ้า buff เพื่อนนะก็แสดงว่าจะทำให้เก่งขึ้น รู้สึกว่าไม่มีอะไรต่างเลยนี่ใช่ไหมคืออะไรอะวงสีม่วงแป๊บหนึ่งนะอ่ะเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวคาเมล่าแล้วก็เจ้าลักคาเมล่าวงประมาณนี้เราข้ามไปดูเจ้าตัวนี้เลยดีกว่าไททันครับฟอสซิเฟียลแมนนะฮะมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับจะได้รู้นะฮะว่าวงสีม่วงคืออะไรมาเลยครับ โอ้อะไรอ่ะ <laughs> วงสีม่วงนี่คืออะไรอ่ะ ไหนอะทำอะไรไม่เห็นได้เลย เนี่ย พี่แกอยู่ในวงนะเจ้าเดลคาวทอยเล็ต โอ้โหแล้วดูไม่น่าจะรอดด้วย <laughs> เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้แชร์พลังกันครับโอ้โห ไม่กอด <laughs> โอ้ต้องวาง3ตัวในวงต้องชมอ๋อแชร์พลังกันแป๊บหนึ่งนะ damage เพิ่มขึ้นไหมก็ไม่นี่ <laughs> นี่มันเก่งขึ้นตรงไหนเนี่ย wave ที่15แล้วครับรู้สึกว่าดูท่าทางไม่น่าจะไหวเดี๋ยวเราเอาเจ้าฟอสซิเฟียมาเพิ่มแล้วก็มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง3ตัวนี่ไงประสาน โอ้ <laughs> มันคือพลังอะไรเนี่ย พลังกำบังเหรอ barrier โอ้โหแล้วแรงจัด โอ้แรงมาก โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไม่รอด <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ไม่น่าจะรอดซึ่งเจ้าฟอสซิเฟียเนี่ยที่ผมดูคร่าวๆนะครับคือเขาเหมือนแชร์อะไรกันสักอย่างแป๊บหนึ่งนะลบทิ้งให้หมดเลย <laughs> เรามันเริ่มต้นกันใหม่วงต้องถึงกันด้วยนะเนี่ยถ้าเราแชร์ทั้ง3มุม มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมครับแล้วรู้สึกคนที่อยู่ในเดี๋ยวนะเนี่ยมันแรงขึ้นหรือเปล่า แล้วสามารถแชร์เพิ่มได้ไหมระวังโอ้ <laughs> แชร์เพิ่มได้ครับแต่ว่าต้องมากกว่า3ตัว เนี่ยเป็นห้าเหลี่ยมนะครับ มันคืออะไรเนี่ยพลังฟอสซิเฟียลโอ้โหแล้วดูแรงด้วยนะ <laughs> คือความแรงเขาโอ้เดี๋ยวเป็นหนึ่งไม่น่าจะรอด เดี๋ยวพี่ <laughs> อย่าพึ่งเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ผมเข้าใจแล้วครับเจ้าฟอสซิเฟียลนะฮะคือเป็นกำบังเขาเรียกว่าเป็นกำแพง barrier นะครับคือเขาเนี่ยจะสร้างกำแพง barrier เข้ามาเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม คือจะครอบคลุมเล็กน้อยนะครับซึ่งใครเนี่ยที่ผ่านเจ้า barrier ตรงนี้เข้ามานะฮะจะโดน damage แบบเป็นการเผาเลยนะครับ <laughs> คือการเผาโถส้วมนั่นเอง จับโถส้วมเนี่ยเข้ามาในวง barrier เนี่ยแล้วก็เผาครับ ซึ่ง damage ก็ไม่ธรรมดานะฮะนี่ท่านผู้ชมดูนะครับเจ้าบอส จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยตายก่อนนี่ท่านผู้ชมนะดู นี่ครับคือใครที่เข้ามาในข้างในนี้เนี่ยคือจะโดนแบบ 0.25 วิต่อ1รอบเลยนะวิหนึ่งเนี่ยโดนไป4รอบเลยนะครับโจมตีเห็นไหมไม่มีใครผ่านได้เลยครับเวลาใครอยู่ข้างในเนี่ยจะบาดเจ็บสูงมากๆนะครับเพราะว่าโดนเผานั่นเองนะฮะอยากเห็นการเผาว่าเจ้าบอสโดนเผาแรงหรือเปล่านี่เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โหเผาแรงมากนะเมื่อกี้ <laughs> คือแป๊บเดียวครับเลือดเนี่ยหายเป็นข้อรอบเป็นแข้งเลยนะขออีกสักตัวตัวนี้ 17,000 17,000 มา 17,000 มาดูหน่อย ขอ 15,000 ตัวนี้ได้ไหมนี่ตัวนี้อย่าเพิ่งยิงสิแกเนี่ยเข้ามาปุ๊บจะโดนเผาเห็นไหมท่านผู้ชม 0.25 วินะครับเผาแบบรัวมากๆนี่เกือบตายโอ้โหแต่พอผ่านมาปุ๊บ damage เหลือกระจึงหนึ่งครับ <laughs> คือ damage เขาแรงตรงข้างใน barrier นั่นเองนะครับ force field นั่นเองเข้าใจแล้วครับ <laughs> แสดงว่าเจ้าตัวนี้ก็ขี้โกงแล้วสิ คือ force field เขากว้างมากอ๋อ <laughs> barrier เราจะทำยังไงดีตรงนี้อ๋อมาเชื่อมกันได้หมดเลยนี่ เดี๋ยวนะเราจะเชื่อมตั้งแต่ตรงนี้ให้ล้อมรอบเลยไหมได้ เรามาเริ่มเลยมาเดี๋ยวเรามาสร้างกำแพงกันครับตัวแรกเนี่ยตรงนี้ก่อนตัวที่2เนี่ยให้เชื่อมโยงด้วยนะถึงไหมเชื่อมโยงกันไหม2ตัวนี้น่าจะเชื่อมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวาง force field เพิ่มเติมมาเนี่ยให้เชื่อมลงมาข้างล่างอีกนะครับนี่เห็นไหมเริ่มเป็นสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าเรายังไม่พอนะเราจะเชื่อมแบบให้มันโดนให้หมดเลยเหมือนทำโครงสร้างเมืองตึกเมืองอยู่นะ <laughs> สนุกดีเนี่ยเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่เลย แล้วก็เราก็ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ เราก็ต่อตัว ต่อมาเชิบนี่เห็นไหมเริ่มกว้างขึ้นครับวางตรงนี้ได้ไหมเนี่ยทำไม force field แกอ้วนขึ้นเหรอนี่ครับตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยขายทิ้งไม่ได้นะครับเห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ไม่งั้นมันไม่เชื่อมโยงกันนะครับ นี่ต้องมีอยู่ข้างในด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เชื่อมกัน แป๊บหนึ่งนะเราจะ ให้มันเชื่อมกันแบบว่าทั้งหมดเลยจริงๆถ้าตรงนี้เนี่ยมาไกลกว่านี้ได้ไหมนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหม อุ้ยมันสนุกอะเนี่ย <laughs> ระบบใหม่สนุกดีอะเนี่ยโอ้ได้ครับโอ้สนุกมากเลยอันนี้ อันนี้สนุกอันนี้สนุก เนี่ยเห็นไหมพออยู่ข้างในปุ๊บโดนเผาครับ <laughs> คือโดนเผาเลยครับ แรงมากด้วยนะครับ เจ้านักวิทยาศาสตร์ตัวหนึ่งเอาออกเพราะว่าเราเนี่ยนี่จะล้อมรอบแล้วนะครับชึบนี่ <laughs> คือผมกะจะแบบให้มันกินตั้งแต่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าไม่ได้ครับมันแคบแค่นี้จริงๆซึ่งเราขายไม่ได้นะตัวนี้คือตัวเชื่อมนะครับตรงกลางเนี่ยถ้าขายไปเนี่ยคือพังหมดเลยนะ <laughs> โอเค โอ้สนุกสนุกสนุกอันนี้ไอ้นี้มันมากโอ้โห เหมือนสร้างบ้านสร้างเรือน เรียบร้อยเลย อ่ะอัพเจ้านักวิทย์ให้เต็มก่อนดีกว่า เดี๋ยวตังเนี่ยเราต้องอัพเจ้าฟอสซิเฟียลอีกเยอะท่านผู้ชมดูใครที่อยู่ในวงเนี่ย <laughs> โดนเผาแบบรวมมากๆจริงนะท่านผู้ชมดูโดนดอกแล้วเป็นหมื่นเลยนะเมื่อกี้ คือยิ่งเราวางเข้ามาเยอะเนี่ย damage มันยิ่งแรงใช่ไหม <laughs> แล้วถ้าเราอัพเต็มไม่หมดเลยล่ะมันจะแรงแค่ไหนตัว 300,000 กว่าโกโจเข้ามาสิเป็นไงบ้าง โอ้โดนดอกละโอ้โหดูการเผา <laughs> ดูการเผานี่ไม่นับกับการตีด้วยนะโอ้ยังมีการตีเข้าไปอีกครับเมื่อกี้ เรียกได้ว่าทั้งเผาทั้งตีหลุมตืบนั่นเอง <laughs> โหดมาก 100,000 ครับไม่หวั่นเลย โอเค รอเงินแป๊บหนึ่งจะได้ดูนะครับว่าถ้าเราอัพเต็มไปทั้งหมดเลยเนี่ย damage จะแรงแค่ไหนนะฮะอ่ะ wave ที่ 30 เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าเวลาอัปเกรดเนี่ยเขามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราอัพตรงกลางนะครับเพราะว่าเจ้าตัวตรงนี้เนี่ยคือเขาโจมตีใช่ไหมผมแค่อยากจะรู้ว่าถ้าสมมติผมอัพตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่โจมตีเนี่ย damage เขาเนี่ยจะเพิ่มหรือเปล่านะฮะสลับเจ้า damage ของกำแพงของเจ้าฟอสซิเฟียลนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะฮะซึ่ง damage ตอนนี้นะครับที่เขาทำเนี่ยวีหนึ่งเนี่ยประมาณ16,000 16,000นะครับอ่ะเดี๋ยวเราอัพตัวนี้ให้เต็มเลยแล้วกันเวลแรกนะครับหน้าแกอยู่ไหนแกอยู่นี่ <laughs> เวลแรกนะฮะใช้เงิน 1,200 นะครับเพิ่ม damage มา 2,125 นะฮะอ่ะอัพเลยครับชึบ เริ่มมีโอ้ เริ่มมีเป็นมือหรือเปล่าคืออะไรก็ไม่รู้นะครับคล้ายๆกับใบมีดโกนหนวดใช้ได้นะ <laughs> ขอมาโกนหนวดได้ไหมเริ่ม firm และตอนนี้ 3,000 บาทนะครับขั้นต่อไปเป็นเวล3เพิ่ม damage มาอย่างเดียวนะครับไม่เพิ่มอย่างอื่น 3,000 นะครับอัพเลย เริ่มมีที่โกนหนวด2อัน <laughs> เราขออันหนึ่งได้ไหมโกนให้เราด้วยก็ดีได้มีลูกแก้วข้างบนครับเป็นไข่มุกเหรอพลังป้องกัน15นะเจ้าตัวที่ยังไม่อัปเกรดเนี่ยแค่10นะครับ อ่ะเริ่มมีไข่มุกเข้ามาขั้นต่อไป 5,200 และเริ่มแพงนะครับ damage อ่ะ 3,125 นะฮะมาเป็น 9,750 โอ้โหยิ่งกลางค่ำกลางคืนคณิตเนี่ยเริ่มไปครับมาอัพชึบนี่ครับใส่ไม้โกนหนวดมันเนี่ยสองข้างเลยนะฮะ <laughs> ขั้นต่อไป 9,000 นะครับไปอย่างไว damage เนี่ยเพิ่มมาอีก 5,250 นะครับกลายเป็น 15,000 นั่นเองนะฮะอ่ะอัพเลยชิชึบ เริ่มมีไข่มุกสองข้างครับใบมีดโกน4อัน เราขออันนึงแล้วกันยังไม่จบกับใบมีดโกนขั้นต่อไปเนี่ยเป็นเวล6นะครับใช้เงิน 16,500 บาทเพิ่ม damage มาเนี่ย 9,500 นะฮะเป็น 20,000 กว่าระยะเพิ่มมานิดหนึ่ง5นะครับอ่ะอัพเลยซิชึบ โอ้ <laughs> เริ่มมีไข่มุกแบบเป็นมือแบบเหมือนโดเรมอนเลยตัวนี้โอ้น่ารักแค่ <laughs> กลมๆกลมๆครับขั้นต่อไป 20,000นะจะตันเรียบร้อยเพิ่ม damage มา 9,250 นะบวกระยะมา 7 damage มาน้อยมากเลยนะ อัพชึบเต็มเรียบร้อยครับมือโดเรมอนนะครับสองข้าง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> ตกใจหมด โอ้อยู่ๆก็โจมตีระยะกว้างมากครับท่านผู้ชม อ่ะมาดูเจ้า รังสีแกมมาหน่อยโอ้ ท่านผู้ชม โอ้ damage แรงขึ้นครับ <laughs> โอ้โห damage จากเมื่อกี้ 16,000ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นประมาณ โอ้ดูไม่ทันเลยครับ ประมาณ 50,000โอ้นี่ขนาดแบบตัวอื่นนะครับถ้าเราอัพเจ้าตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับพลังของรังสีแกมมาเนี่ยจะแรงขึ้น โอ้โห โอ้ <laughs> ตัวนี้โกงโอ้น่าเอาไปลองเล่นใน raid นะครับแบบว่าวางสัก20ตัวเอาไปเต็มไม่หมดเนี่ย damage เป็น10ล้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปลองเล่นใน raid กันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราอัพให้เต็มไม่หมดเลยแล้วกันนะครับ ดูกันหมดเรียบร้อยเนาะเพราะฉะนั้นจะอัพแบบไม่ดูแล้วเรียบร้อยตังหมดโอ้ยอัพเต็มแค่3ตัวอะไรนี่ <laughs> ทำไมตังหมดโอ้โกโจ700,000ขอดูโกโจ700,000ครับตัวนี้ล้านหนึ่ง ดอกละแสน <laughs> เดี๋ยว โอ้โห ตัวนี้100,000อันนี้ล้านหนึ่งโอ้โหเบาะเบาะเบาะศูนย์จุดโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแรงมากโอ้โหแรงมากแล้วดูระยะของ barrier ของเราครับเลือดต้องกี่หมื่นล้านเนี่ยถึงจะผ่านได้ <laughs> โอ้ขี้โกงมากเลยตัวนี้อันนี้อัพเต็มแค่3ตัวเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเต็ม20ตัวจะเป็นไงโอ้ my god น่าจะ <laughs> อ่ะถ้าคลิปนี้นะครับผมแพ้ได้แม่นะครับผมเอาตูดเป็นประกันเลยแล้วกัน <laughs> มันไม่มีวันแพ้อยู่แล้วประมาณวิละ400,000นะ โจมตีดอกละ100,000เมื่อกี้นะครับเนี่ย วิหนึ่งประมาณ400,000ตัว500,000เนี่ย ตัว700,000เนี่ยอยู่ได้แค่2วิ <laughs> วิละ400,000ครับ wave ที่50เรียบร้อยครับไททันฟอสซิเฟียลตัวที่5มาเลยเจ้าแจนสมูส <laughs> ดูดิจะอยู่ได้สักกี่วินี่ครับบอสสูงสุดของเรานะฮะ1 2 3 3 <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเจอใหม่ใน raid ครับอันนี้ง่ายไป